อัปเดตราคาทองล่าสุด ราคาทองวันนี้วันอังคารที่ 16 มิถุนายน 2563 เรามาดูกันนะครับว่าราคาทองวันนี้จะมีการขยับเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อวานมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันอังคารที่ 16 มิถุนายน 2563 ประกาศครั้งที่ 1 ของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา 9:27 น.ที่ผ่านมา โดยราคาทองวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 100 บาท ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,300 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 25,400 บาท ขยับมาต่อกันที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อเลยครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,639 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 24,847 บาท 24 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 25,900 บาท เรามาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อเลยครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ 3,238 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 3,738 บาท ขยับมาต่อที่ราคาทอง1สลึง ราคาอยู่ที่ 6,475 บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 6,975 บาท ต่อที่ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์กันบ้าง ราคาอยู่ที่ 12,950 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 13,450 บาท ราคาทอง 1 บาท ราคาอยู่ที่ 25,900 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 26,400 บาท และมาปิดท้ายกันที่ราคาทอง 2 บาท ราคาจะอยู่ที่ 51,800 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 52,300 บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากัน บางร้านอาจจะคิดมากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับ 500 ก็เป็นได้นะครับ ทางที่ดีก่อนที่จะทำการซื้อขายทองจากร้านไหนๆ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนนะครับว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ